นี่ไงผลงานวันนี้ เอฟ ซี จ๋า <laughs> ไปใส่ตอนกลางคืนฝนก็ตกอุตส่าห์วิ่งไปใส่จนได้สี่ห้าทุ่มแล้ว <laughs> แต่นี่ ตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวเล็กๆให้มันอยู่ในบ่อนี้แล้วกันนะปล่อยมันไป <laughs> โอ้ยโอ้วันนี้วันพระปล่อยนกปล่อยปลาเราก็ปล่อยปลาดีกว่า นะ เดี๋ยวให้มันไหลลงไปตามน้ำตรงนี้แล้วกัน นี่ นี่ อืมลงไปพวกเอง นี่เดี๋ยวมันก็ไหลลงหนองน้ำใหญ่ อืมสาธุสาธุสาธุ <laughs> สวัสดีนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าเราจะพากันมากู้ดักกับดักปลากันเอ็งไม่ช่วยพี่เหรอเฮ้ยเอ็งไม่ต้องมาจุ๊บพี่หรอกพี่จะเอาปลา โอ้โหจะดมพี่ทำไมพี่ยังไม่อาบน้ำ อ่ะช่วยพี่เก็บกู้ปลาหน่อยฮะไอ้สองตัวนี้ โอ้ยข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีเดี๋ยวพี่จะกู้ปลาก่อน พวกเองนี่ อืม เอฟ ซี จ๋า เราต้องดึงอันนี้ออกก่อน เห็นแล้วปูตัวหนึ่งแล้ว ปึ๊บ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  แล้วเราก็เขย่าเขย่า เขย่าเขย่าดู เฮ้ยไม่ต้องมาดมมือพี่เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะหล่นใส่น้ำโอ้ยมึงมามึงเอ้ยไอ้จะมาเลียทำไมนั่งหนานี่โอ้ย พี่กำลังทำงานอยู่เดี๋ยวปลามันจะหล่นหายโอ้ ถ่ายโรบิล อะไรอีกเนี่ย เอ๊ะ คืออะไร ลวดลาย อันนี้คงจะไม่มีไอ้เจ้าตัว ประหลาดประหลาดยาวๆหรอกมั้ง เอฟ ซี จ๋า ถ้ามีมันคงจะดิ้นให้ดูแล้วล่ะ เออมีแต่ท่อนไม้ มีแต่เศษหญ้า วันนี้ก็ปลอดภัยดีนะจ๊ะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีปลาด้วย โอ้ โอ้ ไม่ค่อยแหลมเลยวันนี้ วันไหนก็ไม่ค่อยแหลม ไม่แหลมแล้วแหลมมันคืออะไร ไม่น่าจะมีปลา มีแต่ลูกปูมากกว่า อืม แค่นี้ก่อนนะ FC จ๋าไม่ได้หรอกวันนี้ อืม